พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงมีพระบรมราโชบาย เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน แห่งองค์พระบรมชนกนาถในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยทรงมุ่งให้การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานแก่นักเรียนทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย 1. การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. การมีงานทำ มีอาชีพ และ 4. การเป็นพลเมืองดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรณพัฒน์นคร ตำแหน่งประธานนักเรียน ปีการศึกษา 2567 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรุจิรัตน์สุรินทร์ ตำแหน่งรองประธานนักเรียน ปีการศึกษา 2567
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมของโรงเรียนเราว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เชิญทุกท่านตามมาเลยครับ
กันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่ หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
สำหรับการดำเนินงานน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนได้แก่ กิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คนดีศรีนาแพงโคกน้ำสร้าง กิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ กิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณ โรงเรียนสุจริต กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ รวมถึงกิจกรรมทักษะอาชีพของผู้เรียน สถานศึกษามีนวัตกรรมที่เป็นเลิศในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติครบทั้ง 4 ด้าน
การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ คำว่าคุณธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้เพราะมีความเป็น นามธรรมดังนั้นการสอนให้นักเรียนหรือว่าผู้เรียนมีคุณธรรมเป็นสิ่งที่ยากกว่าการสอน ให้เด็กมีความรู้ในวิชาตำราแล้วก็ต้องได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะคะเรานะคะก็จะมีการปลูกฝังแล้วก็ส่งเสริมด้านของคุณธรรมให้กับผู้เรียนในการ นั่งสมาธิทุกวันศุกร์ก็จะเป็นการฝึกจิตให้มีความนิ่ง มีความสงบ กิจกรรมในเรื่องของคุณธรรมด้านความมีวินัย อย่างเช่น การวางรองเท้าเริ่มต้นง่ายๆของเด็กนะคะ การวางรองเท้าให้เป็นระเบียบหน้าชั้นเรียนของตัวเอง การทำกิจกรรมหน้าเสาธงเข้าแถวทำหน้าที่ในเขตรับผิดชอบของตัวเอง อันนี้ก็จะฝึกในเรื่องของคุณธรรมด้านของความมีวินัยความรับผิดชอบ
นอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนของเรายังมีสหกรณ์ร้านค้า เพื่อให้ผู้เรียนของเราได้ฝึกปฏิบัติเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างจริงจังนะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีงานทำมีอาชีพ สามารถดูแลตัวเองได้ในอนาคตค่ะ
การส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับมีความเป็นพลเมืองที่ดี ผู้เรียนจะต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความเป็นพลเมืองดีให้ได้เสียก่อน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเรียนของเรานะครับ เริ่มต้นจากในห้องเรียน เราส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับมีความรับผิดชอบ มีการจัดตั้งเลือกตั้งหัวหน้าห้องคณะกรรมการประจำชั้นเรียนนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นอกจากนี้ยังมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะครับ แล้วก็ยังมีการจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษานะครับ เพื่อดำเนินงานกิจกรรมในด้านงานจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในโรงเรียน และภายนอกโรงเรียนร่วมกับชุมชน โดยกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้เราหวังเพียงว่าผู้เรียนจะมีความเข้าใจในเรื่องของการเป็นพลเมืองที่ดี เข้าใจในเรื่องของการเป็นจิตอาสา และมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวมครับ